สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี LT Vision ลาวเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำฝีมือจีน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับสปป.ลาวได้จัดพิธีเปิดเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าของโรงงานไฟฟ้าทั้งเจ็ดแห่งในโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำอูอย่างเต็มรูปแบบครับโดยโครงการนี้ครับพัฒนาโดยบริษัท Power China จีนท่านดาววงศ์พรแก้วรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและเหมืองแร่ของลาวกล่าวในพิธีครับว่าโครงการไฟฟ้าดังกล่าวเป็นโครงการพลังสะอาดเชิงกลยุทธ์ขนาดใหญ่ที่สำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานของลาวและจะเอื้อต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศท่านยังกล่าวชมวิศวกรของ Power China อีกครับว่าสามารถที่จะเอาชนะผลกระทบของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า รวมทั้งปัญหาอื่นๆและการดำเนินงานด้วยความรับผิดชอบจนจบโครงการนะครับจนสำเร็จและหวังว่าทุกฝ่ายจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อให้โรงไฟฟ้าทุกแห่งดำเนินการได้อย่างปลอดภัยและมีเสถียรภาพครับ ท่านหลี่จื้อกงกงสุลใหญ่ประจำนครหลวงพระบางเผยว่าโครงการโรงไฟฟ้าดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ายุทธศาสตร์การพัฒนาของทั้งสองประเทศมีความสอดคล้องกันและสร้างผลประโยชน์ซึ่งกันและกันทั้งยังจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและชีวิตของประชาชนลาวตลอดจนช่วยแก้ปัญหาความยากจนของในลาวโครงการดังกล่าวครับยังดำเนินการตามแนวคิดการพัฒนาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังคือเอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงสู่อุตสาหกรรมความทันสมัยและการพัฒนาตนเองของลาว ทั้งนี้ครับโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบขั้นบันไดของแม่น้ำอูซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาสายใหญ่ที่สุดของแม่น้ำโขงในลาวได้รับการพัฒนาขึ้นโดย Power China ภายใต้แผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ และเป็นโครงการแรกที่บริษัทจีนได้รับสิทธิ์จากลาวให้พัฒนาลุ่มน้ำตลอดทั้งแนวโดยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง ล้านกิโลวัตต์ครับ โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำอูสร้างขึ้นด้วยเงินทุนของบริษัทจีนประมาณ สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์หรือ เก้าจุดห้า หมื่นล้านบาทครับและจะถูกส่งมอบต่อให้รัฐบาลลาวหลังเปิดดำเนินงานครบ ยี่สิบเก้า ปี แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด